ก็เป็นเด็กดี
อืม
ก็ขอให้ปีนี้แกประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งความหวังไว้นะ
อ่า
เดี๋ยว
ได้ยินตอนเนี่ยนะตอนตอนอยู่ข้างหลัง
อ่า
ที่ถามเมื่อกี้ค่ะ
กำ
ที่ถามเมื่อกี้
ใช่ใช่หนูได้ยิน
รักรักหรือยัง
เอางี้เลยเหรอ
ถามว่าอะไรนะคำถามคำถามถามว่าอะไรนะ
รักไหมรักไหม
อ๋อรักไหม
รักไหม
อ้าวเขาถามแกรักไหม
เอ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบ
รักรอเรือหรือรอลิงครับ
รอเรือ
งั้นผมขอ เออไม่อยากออกสื่อตอบเป็นการส่วนตัวดีกว่า
อุ้ย
ยาดาเขาพูดว่าอะไร
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินพูดดังๆหน่อย
เป็นแฟนกันนะ
คุณเป็นใครอ่ะเป็นกามเทพหรือว่าเป็นบาทหลวง
บอลหลวงเหรอ
เขาเป็นใครนะ
พูดมา
แม่ก็อยากฟังนะ แม่อยู่ข้างหน้าแม่ก็อยากฟังอยู่นะ
อ้าว
คุณแม่ก็อยากฟังเหรอครับ
แม่กำหมัดแล้ว
คุณแม่กำหมัดแล้วเหรอ
แม่กำหมัดแล้ว
เออ
เออ จริง ๆ อ่ะ ผมก็ได้เปิดกับเปิดเผยกับเมืองไปแล้วว่า เออเราก็คุยกันนะครับ อยู่ คุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คบหาดูใจกัน
คงหา
อ๋ออ๋อผมผมอาจจะใช้ศัพท์ผิด ใช้ศัพท์ผิด
เออ ไม่ต้องกักหรอกพูดไปขนาดนั้นแล้ว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลงเวทีได้เปล่า หน้ากูหลาได้ข่าว
จริงช็อกอยู่แป๊บนึงนะอะไรนะ
ไม่ใช่ YouTube นะตัดออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้เลยนะ
ไม่ไม่ผมผมอาจจะใช้ศัพท์ผิด แต่ว่าก็บอกเลยว่าอ่ะถ้าถ้าบอกเลยว่าก็ไม่โสดแล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็ดูแลเมืองอยู่ครับเอาแบงค์มาแบงค์มาหน้าหลานเลยค่ะ
ไม่ไม่กูไม่เอาแล้ว คือผมค่อนข้างหลาบกับดาว.